รับเป็นโปรโมชั่นเงินสดค่ะแล้วก็ดูแลหลังการขาย
แล้วก็ดูแลบริการหลังการขายนะคะ
ค่ะ
service เข้าศูนย์ mitsubishi เลยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่นางด้วยนะคะ วันนี้นะคะอยู่กับทรายนะคะ เช่นเคยที่โชว์รูมตี๋รถสวยนั่นเองนะคะ วันนี้นะคะทรายได้มีโอกาสมาส่งมอบรถนะคะ Mitsubishi Triton คันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาคุยกับพี่นางกันนิดนึงนะคะ ว่าวันนี้เนี่ยรับโปรโมชั่นอะไรกลับบ้าน แล้วก็จัดสินเชื่อง่ายยากยังไงนะคะประมาณนี้ค่ะ
ใช่ค่ะ
วันนี้รับโปรโมชั่นอะไรคะพี่นาง
รับเป็นโปรโมชั่นเงินสดค่ะแล้วก็ดูแลหลังการขาย
ก็คือของพี่นางเนี่ยได้โปรโมชั่น
เงินสด
รับเงินโบนัสนะคะกลับบ้าน
ค่ะ
10,000 บาท แล้วก็ดูแลบริการหลังการขายนะคะ
ค่ะ ค่ะ
service เข้าศูนย์ mitsubishi เลยนะคะ รถปี
ค่ะ
2014 คันนี้เนี่ยดูแลศูนย์ให้เลยนะคะ
ค่ะ
1 ปีหรือ 20,000 กิโลนั่นเองนะคะ วันนี้เนี่ยเป็นฟรีดาวน์เลยถูกไหม
ใช่ค่ะฟรีดาวน์แล้วก็
มีโบนัสให้
ใช่ค่ะ
ก็คือไม่ได้ใช้เงินเลย
เป็นโบนัสค่ะ
รับเงินกลับบ้านอีกด้วยนะคะ
ค่ะ <laughs> ฟรีทุกอย่างจริงๆค่ะ
ฟรีทุกอย่างเลย ออกง่ายขนาดนี้ทำอาชีพอะไรอยู่คะพี่นางคะ
เป็นพนักงานบริษัทค่ะ
ค่ะ ระบุรายได้ให้ทรายนิดนึงรายได้เท่าไหร่
เงิน รายได้ก็อยู่ที่เงินเดือน11,000ค่ะแล้วก็ใช้แฟนค้ำร่วมด้วย
อ๋อ คือคันนี้เนี่ยรถราคา 348,000 บาท ค่างวดอยู่ประมาณ
ค่ะ
7,000 กว่าบาทเนาะแต่ว่าตอนนี้ได้โปรโมชั่นผ่อน
ค่ะ
0% 1 ปี
ใช่ค่ะ
นะคะ 1 ปีแรกผ่อน 5,000 กว่าบาท
ใช่ค่ะแล้วก็
นะคะ คันนี้เนี่ยพี่นางมีรายได้อยู่ที่ 11,000 บาทนะคะ
ค่ะ
ซื้อฟรีดาวน์เลย แก้ไขโดยการเอาแฟนเข้ามากู้ร่วมให้นะคะ
ค่ะ
มีภาระอะไรไหมคะ ผ่อนอะไรอยู่บ้าง
ก็มีผ่อนมอไซค์ค่ะอีกหนึ่งคันค่ะแล้วก็ส่งลูกค่ะ
อ๋อมีภาระด้วย โอเค หลักๆเลยก็คือมีผ่อนมอเตอร์ไซค์กับทางธนาคาร เพราะฉะนั้นเนี่ยรายได้
ใช่ค่ะ
11,000 บาท ก็โดนหักในส่วนของมอเตอร์ไซค์ไปอีก
ค่ะ
ก็เลยต้องนำแฟนเข้ามารวมรายได้ด้วย
ใช่ค่ะ
จบที่2คนเลยไหมคะ หรือว่ามีคนค้ำ
จบเลยค่ะ
ไม่มีคนค้ำด้วยนะคะ
ค่ะ
ก็การันตีอีกหนึ่งเสียงเลยนะคะว่าโชว์รูมตี๋รถสวยของเราออกง่ายนะคะ
ใช่ค่ะออกง่ายมาก ใช่ค่ะ
ลูกค้าชัดเจน มีอาชีพชัดเจนตรวจสอบได้เนาะ แฟนก็เป็นพนักงานบริษัทเหมือนกัน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเป็นพนักงานบริษัทเหมือนกัน
ค่ะ แฟนโทษนะคะ ติดบูโรอะไรไหมคะ
ติดแบ็คลิสต์ค่ะติดแบ็ค
เพราะฉะนั้นนะคะ ลูกค้าหลาย ๆ ท่านกังวลว่าแบบเอ้าคนกู้ร่วมติดแบ็คลิสต์ออกไม่ได้
ติดแบ็คลิสต์ออกยาก <laughs> แต่ที่นี่ออกได้ค่ะ
ออกได้นะคะ แล้วก็นี่วันนี้รับรถส่งมอบกันแล้วฟรีดาวน์เลยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ในส่วนของการยืนยันเอกสารเตรียมอะไรบ้างคะ แล้วก็ยากไหม
อ่า ไม่ยากนะคะเพราะว่า ที่เตรียมมาก็มีแค่ใบรับรองเงินเดือนอย่างเดียวแล้วก็บัตรประชาชนใบเดียว
บัตรประชาชนหนังสือรับรองเงินเดือน statement
ไม่ได้ ใช่ค่ะ
ซึ่งเอกสารพวกนี้คือเราดึงออนไลน์ได้หมดเลยนะคะ
ใช่ ไม่ยากค่ะดึงออกง่ายค่ะ <chuckles> ออกง่ายค่ะ
ไม่ยากเลยนะคะ คนที่ฟังอยู่ในคลิปนี้นะคะการันตีจากพี่นางเลยว่าเป็นพนักงานบริษัทมีภาระด้วยรายได้เริ่มต้นเพียง
ค่ะ ค่ะ
11,000 บาทนะคะสามารถออก
ใช่ค่ะ
Mitsubishi Triton ผ่อน 7,000 คันนี้ได้เลยนะคะเดี๋ยววันนี้ให้พี่นางฝากเบอร์โทรไว้เลยเผื่อคนทางบ้านเนี่ยทำอาชีพเดียวกับพี่นางมีภาระอยู่รายได้
ค่ะ ค่ะ
11,000 12,000 รายได้ใกล้เคียงกันจะได้โทรสอบถามเจ้าตัวเขาได้โดยตรงเลยนะคะเดี๋ยวให้พี่นางฝากเบอร์ไว้นิดนึงค่ะ
062ค่ะ
ค่ะ
801 8118โทรมาสอบถามกันได้นะคะ
ได้นะคะเดี๋ยวขึ้นให้ตรงนี้เลยนะคะแล้วก็สุดท้ายนี้นะคะต้องขอขอบคุณพี่นางมากๆแล้วก็ตัวรถของเรานะคะ
ค่ะ
มั่นใจได้เลยเพราะว่าเราดูแลนอกจากจะรับประกัน1 ปีหรือ 20,000 กิโลแล้วไซรับประกันในส่วนของตัวโครงสร้างถ้าหากพบเจอชนพลิกคว่ำตัดต่อยินดีรับซื้อคืนระบุในสัญญาชัดเจนนะคะ
ค่ะ
ก็ทุกๆคนนะคะที่สนใจนะคะอยากจะมาส่งมอบรถแบบพี่นางแบบนี้นะคะเมนเบอร์โทรใต้คลิปนี้ก็ได้นะคะหรือว่าโทรติดต่อไซได้ที่เบอร์ 087 1000 แล้วก็ 400 ได้เลยนะคะวันนี้ไซกับพี่นางขอตัวก่อนนะคะสวัสดีค่ะ